สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับพบกับหมอเบิ้ลเป็นประจำแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปของการประกาศผลอีกแล้ว ตื่นเต้นกันนะครับสำหรับผู้ที่ปังปุริเย่ปังที่สุดนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามอันดับนะครับจะเป็นใครบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe ให้กับหมอเบิ้ลด้วยและ intro มา การจัดอันดับครั้งนี้นะครับเป็นการจัดอันดับโดยดูดวงโหราปัณยิ้มและหมอเบิ้ลแบบฉบับของหมอเบิ้ลคือการดูดวงแบบใหม่นะฮะโดยใช้เลขท้ายปีพศเกิดในการพยากรณ์นะฮะใครสนใจแล้วก็ลองฟังคลิปนี้ดูว่าใครจะเป็นคนที่ปังปุริเย่ที่สุดสามอันดับเริ่มต้นกันด้วยผู้ที่ปังปุริเย่อันดับสามได้แก่ผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข เลข เลขเก้าครับคุณเก้าครับในช่วงนี้ถือว่าสมพงษ์มากๆนะฮะเรียกได้ว่าถือว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามาเพียงแต่ว่าจิตใจคุณอาจจะมีเรื่องกังวลเรื่องไม่สบายอกสบายใจบ้างเล็กๆน้อยๆนะหรือว่ามีเรื่องที่อาจจะต้องรู้สึกไม่โอเคสักเท่าไหร่ในจิตใจในเรื่องของความกังวลคิดมากคิดไปก่อนลักษณะแบบนั้นแต่โดยรวมแล้วไม่มีอะไรนะฮะที่สำคัญอาจจะมีเรื่องโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับลาภปากเนาะลาภลอยของขวัญของฝากมีให้เห็นแน่ๆนะครับคุณเก้าจึงเป็นอันดับสามของปังปุริเย่ในปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับและผู้ที่ปังปุริเย่อันดับที่สองได้แก่ผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข เลข เลขหนึ่งครับคุณหนึ่งครับคุณหนึ่งปังปุริเย่เป็นอันดับสองนะครับเพราะคุณหนึ่งนั้นค่อนข้างจะเรียกได้ว่าดวงสมพงษ์ในเวลานี้เลยเนี่ยทำอะไรก็เรียกได้ว่าขึ้นมือทีเดียวนะครับหยิบจับอะไรก็ได้รับการยอมรับจากคนทั่วไปที่สำคัญเลยนะฮะจะทำเรื่องการงานก็ดีความรักก็เฮงการเงินก็ไหลเข้าถือว่าไปด้วยกันได้ค่าใช้จ่ายก็น้อยถือได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยลงมือทำขยันหน่อยโชคลาภจะมาจากการทำทำแล้วก็ทำถ้าคุณทำงานขยันก็จะมีโชคลาภเข้ามานั่นเองครับคุณจึงปังปุริเย่เป็นอันดับสองครับคุณหนึ่งและผู้ที่ปังที่สุดในอันดับที่หนึ่งนะฮะของช่วงปักหลังของพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข เลข เลขห้าครับคุณห้าครับช่วงนี้ถือว่าปังพอสมควรนะตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะก็ถือว่าดีแล้วปลายเดือนเนี่ยครับคุณจะได้รับความโดดเด่นจากสังคมเนาะมีคนเข้าหาคุณเยอะนะครับเราก็รู้สึกว่าคุณเก่งเป็นที่ยอมรับนะฮะแล้วก็ รู้สึกว่าทำอะไรคุณก็ได้รับการยอมรับให้เกียรตินะจากคนรอบข้างหรือว่าพูดคุยอะไรคนก็มาจะรับฟังนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณค่อนข้างจะไปได้ด้วยดีในช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นพอสมควรการเงินก็ใช้ได้นะครับถึงแม้รายรับจะน้อยลงหน่อยนึงแต่ก็ยังไปได้รายจ่ายมีอยู่แต่ก็ลดลงบ้างแล้วนะครับถือว่าช่วงนี้ดีนะฮะแล้วก็ได้รับการยอมรับจากครอบครัวคนในสังคมดีมากๆคุณจึงเป็นอันดับหนึ่งของการปังปุริเย่ครับคุณห้าทบทวนอีกครั้งนะครับอันดับสามได้แก่คุณเก้าอันดับสองได้แก่คุณหนึ่งและอันดับหนึ่งได้แก่คุณห้าครับนี่คือปังปุริเย่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนจนถึงวันที่เจ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe ให้กับหมอเบิ้ลและดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ